สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ดูเลขทุกคนดูเลขในว่าวนะครับดูเลขนะครับ
นะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิติโกมหาราโพหังแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด
นี่คุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เดินทางมาที่กระท่อมสูงนะครับ วันนี้จะมีการบวงสรวงขอตัวเลขเด็ดๆงวดประจำวันที่
คุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณนิพพานหนึ่ง
สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
จึงรวมเป็นพระโลกุตระธรรมเก้า
อาจารย์สมเพชรทำพิธีบวงสรวงขอเลขหลวงปู่สวงที่จะปล่อยให้
ด้วยเดชเดชะข้าพระพุทธเจ้าจะกระทำการสิ่งใด
เอฟซี ชมทั่วประเทศกันว่า เลขที่นี่จะได้ตัวไหนนะครับคุณผู้ชมเราตามไปดู
ขอจงให้ประสิทธิ
การบวงสรวงเปิด
คุณพระฤาษีผู้มีอิทธิฤทธิ์ทั้งร้อยแปดพระองค์
โชคลาภหรือเปิด ขอโชคขอลาภ
พร้อมผู้ทรงฤทธาบารมี
งวดประจำวันที่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
คุณพระภูมิเจ้าที่
คอยดูเลขนะครับคุณผู้ชมเลขในว่าวจะได้ตัวไหนกันเราตามไปดูกันครับ
เจ้ากรุงพารีอันเป็นที่เคารพนับถือแห่งฝูงชนคุณพระทศพลญาณคุณพระพุทธเจ้าทั้งสามสิบทัศอันเป็นพระพุทธบารมีนุลุนทะคุณพระอุปคุณตะกุดพิสมรผ้าเป็นเกียรติและมงคล
คนก็มาเยอะทุกคนนะมาเยอะนะครับนี่เลขว่าวถวายหลวงปู่สวงนะครับ
คุณมหาศาสตราอันเรืองเดชวิเศษสุด
ครั้งแรกที่มีการ
คุณพระอาทิตย์หกคุณพระจันทร์สิบห้า
บวงสรวงที่นี่นะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ตามเลข
ขอให้เจริ
ว่าวหลวงปู่สวงนะครับเลขว่าวหลวงปู่สวงวันนี้บวงสรวง
ญยิ่งวัฒนา ด้วยใจเป็นศรัทธาสร้างบารมีปฏิบัติ
เลขว่าวหลวงปู่สวงจะได้ตัวไหนครับรอลุ้นทุกคนนะครับ
อย่าได้สูงยิ่งด้วยปัญญา สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ดูเลขทุกคนดูเลขในว่าวนะครับดูเลขนะครับ
นะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิติโกมหาราโพหังโกเชมิสิทธิราโพนิรันตรังพุทธังวสิทธิธัมมังวสิทธิสังฆังวสิทธิอาริยะองสงสัมปันโน อิติปิโสภคเวียสมบารมัยก็ลูกเอาเด้อลูกเอาสวง
ขึ้นว่าวถวายหลวงปู่
กนงไงเนี่ยโกนเจ้าตั้งอ้อนี่บานโมปึงบารมัยก็ลูกเอา
ใครเห็นคลิปนี้ใครแชร์ขอให้รวยใครแชร์ขอให้รวยนะครับ ใครแชร์ขอให้ถูกหวยนะครับศูนย์สามเลขในว่าวนะครับศูนย์สามทุกคนนะ
อ้อยลูกเอาบานปรอกโกนปรเจ้าเด้ อ ไงเนี่ย
ศูนย์สามนะครับ
โกนเจ้ามอบงสวงเมียนระบอบังโฮบตั้งอ้อนี่บายสไตรพองโบเจียกุลลูกเอาเด้อโบเจียเทพไทยเทวาตั้งอ้อ ทั้งยี่สิบหกชั้นฟ้าห้าชั้นดินเทพไทยเทวาทั้งหลายมาเป็นสักขีพยานออยลูกเอาบานโมจุยโกนจุย เจ้าเด้อไอ้คนเจ้าเธอกาดกำเนิดเมียนส้ม เล็ก ใบตู รางวัลที่หนึ่ง นะ รางวัลที่หนึ่งเมียนประมประโมยตูปันธาส้มใบตูเด้อหนึ่งนี่หนึ่งซักนี่อาแดลูกเอาชอบเด้อ ออยบัก ออยบานเล็ก เวียหนึ่งเจง นะบ้านตัวนาก็ออยปรับลูกเอา ลอยลูกเอาบัน ประโกนประเจ้าอ้อยโกนเจ้าดิ่งไงนะแหง สาธุสาธุ นักกรอกมกรอกก็ชนะครังจางเพิงบันเจิงกัด บัญจัดกีในเครือครังจางเพิงเจิงวรกระกะวะโก นะโมพุทธิยะกันตุยตูบกันตุยตีนกันตุยแม่ไม้โกโกสาธุสาธุ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆดึงว่าวขึ้นนะครับอาซาเยอะซา
ว่าวขึ้นทวนว่าว
ค่อยๆลากขึ้นนะครับชยันโตโพธิยามุเล มงให้หน่อยครับ ชยันโตโพธิยามุเลสากยานัง ทิวัตเอา ตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังกเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสาปพุทธานังอากาปาโตปโมทติสุนักตังสมังมาลังสุปปตัง สุโหติตังสุกโนสุโมโตจาสุจิตังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังมณีติเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะลพันตันเตปทักขินี มุงอ่อยละเออไปกวงละตีของหน่อยครับตีของดังๆซาเย ซา มง
ทุกคนนะครับรอเลขครับ
ซาเย ซา ซาเย ซา เออ เอาเชือกว่าวผูกไว้กับมือหลวงปู่เลยนะครับ ผูกไว้กับมือหลวงปู่ แล้วก็นั่งประนมนะครับต่อไปจะได้อัญเชิญพระพรหมพระ พิฆเนศนะครับพระอิศวรผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับมา ประทานพรให้แก่พวกเรานะโกเอปัสสิโกปนัยโกปัญจตกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริบริสายุคานิอัฏฐบริสาบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญเจชีวโกศิรสะอรหังกรณิโกสัพพสัตตานังสุเมธโสอโรคยาสมนาโหมิขบปูชีวโกมารพัฒน์ ได้มาประทานพรนั้นเป็นมงคลให้แก่ลูกแก่หลานขอให้ลูกหลานมั่งมีสีสุขขอให้ลูกหลานร่ำรวยขอให้ลูกหลานปราศจากโรคาพยาธิณการบัดนี้ด้วยเถิด สาธุโอมพระปรเมศนมัสการ
ว่าวจะได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าหลายหลายคนก็อยากจะดูยอดยอดหางว่าวนะจะได้เท่าไหร่นะครับ
แกแกก่อน
เพราะว่า
มันถ้ามีถุงเนาะจะได้มีเงินเหรียญเนาะแต่นี่มีแต่นับให้ได้ยอด
ครับเรามาดู ยอดว่าวหางว่าวเท่าไหร่นะครับเราจะได้เอามาตีเป็น แนวทางงวดประจำวันที่สิบหก
เดี๋ยววันนี้ นะครับ
ฟ้าสวายเลยโอ้เขียว
ถามอาจารย์ดู ถามอาจารย์ดู
ฮะ
เมื่อกี้ อาจารย์องค์นั้นเขาเขาถ่ายติดหลวงปู่สวงด้วย
อ๋อหลวงปู่สวงลอยอยู่บนฟ้า
แม่นปะครับ หลวงปู่สวงลอยอยู่บน
อยู่กับปู่มงคลน่ะ รามิ
วัจจุธรามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยามปิ
อิมัง
อิมัง
สัจจวาจัง
สัจจวาจัง
มิจฉาทิฏฐิ
มิจฉาทิฏฐิ
อธิฐานัง
อธิฐานัง
บรรจุทรามิ
ปัญจุธรามิ
ตติยัมปิ
ตติยามปิ
อิมัง
อิมัง
สัจจวาจัง
สัจจวาจัง
มิจฉาทิฏฐิ อธิฐานัง
อธิฐานัง
บรรจุทรามิ
บรรจุธรามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บอกชื่อตัวเองครับ
นายวรพันธ์สิริดี
หากเคย
เพจขุมทรัพย์พญานาคเพชร
สาบานไว้
เคยสาบานไว้
บนบานไว้
บนบานไว้
สัญญาไว้
สัญญาไว้
สาบแช่งไว้
สาบแช่งไว้
หรือผู้อื่น
หรือผู้อื่น
สาบแช่งข้าพเจ้า
สาบแช่งข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
มีอันเป็นไป
มีอันเป็นไป
ต่างๆนานา
ต่างๆนานา
ตั้งแต่อดีตชาติ
ตั้งแต่อดีตชาติ
เป็นร้อยชาติพันชาติ
เป็นร้อยชาติพันชาติ
หมื่นชาติแสนชาติ
หมื่นชาติแสนชาติ
หรือจะนับประมาณชาติไม่ได้
หรือจะนับประมาณชาติไม่ได้
รวมถึงชาติปัจจุบัน
รวมถึงชาติปัจจุบัน
ขอบารม
ขอีบารมี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เทพไทยเทวา
เทพไทยเทวา
ที่เสด็จลงมา
ที่เสด็จลงมา
ประชุมนุม
พระชุมนุม
ณ มณฑลนี้แล้ว
ณมณฑลนี้แล้ว
โปรดเป็นสักขีพยาน
โปรดเป็นสักขีพยาน
ในวันนี้
ในวันนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บอกชื่อตัวเองครับ
นายวรพันธ์สิริดี
ขอถอน
ขอถอน
ซึ่งคำสาบาน
ซึ่งคำสาบาน
คำบนบาน
คำบนบาน
คำสาปแช่งทั้งปวง
คำสาปแช่งทั้งปวง
ณการบัดนี้
ณการบัดนี้
ณถอน
ณถอน
โมถอน
โมถอน
พุทธถอน
พุทถอน
ทาถอน
ทาถอน
ยะถอน
ยาถอน
พุทธครอน
พุทธคลอน
ทาเคลื่อน
ทาเคลื่อน
ยะเลื่อน
ยะเลื่อน
หลุดหาย
หลุดหาย
ณบัดนี้
ณบัดนี้
สาธุ
สาธุ
อิมัง
อิมัง
สูปา
สูปะ
พยัญชนะ
พยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนานัง
โภชนานัง
โอทกังวะรัง
โอทกังวารัง
บูรพกษัตรา
บุรพัฒกกัตรา
เทวานัง
เทวานัง
บูชามิ
บูชามิ
ข้าขอบูชา
เอา ขอบูชา
ท่านทั้งหลาย ด้วยเครื่องสักการะ
ด้วยเครื่องสักการะ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้จัดไว้แล้วนี้
ได้จัดไว้แล้วนี้
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ได้โปรดรับ
ได้โปรดรับ
เครื่องสักการะ
สักการะ
อาหารคาวหวาน
อาหารข้าวหวาน
บายสีมงคล
บายสีมงคล
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
ได้โปรด
ได้โปรด
ช่วยข้าพเจ้า
ช่วยข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
พลังฟ้าดิน
พลังฟ้าดิน
พลังสุริยะจันทรา
พลังสุริยะจันทรา
พลังดารารัศมี
พลังดารารัศมี
พลังบุญอันศักดิ์สิทธิ์
พลังบุญอันศักดิ์สิทธิ์
จงมีฤทธิ์
จงมีฤทธิ์
ช่วยให้ข้าพเจ้า
ช่วยข้าพเจ้า
บอกชื่อตัวเองครับสิ่งพิเศษนะครับ
นายวรพันธ์ศรีดี
ปราศจาก
ปราศจาก
โรคร้ายต่างๆขอให้ข้าพเจ้า
โรคร้ายต่างๆขอให้ข้าพเจ้ามีอายุยืนยาวนาน
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีโชคมีลาภ
มีโชคมีลาภ
ร่ำรวยเงินทอง
ร่ำรวยเงินทอง
ได้เป็นเศรษฐี
ได้เป็นเศรษฐี
มหาเศรษฐี
มหาเศรษฐี
ข้าพเจ้า จะประกอบกิ
ข้าพเจ้า จะประกอบกิจ
จการงาน
จากการงาน
อันใด
อันใด
ขอให้กิจการงาน
ขอให้กิจการงาน
ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จงเจริญรุ่งเรือง
จงเจริญรุ่งเรือง
ร่ำรวย
ร่ำรวย
ในทุกที่
ในทุกที่
ทุกสถาน
ทุกสถาน
ในการทุกเมื่อเทิน
ในการทุกเมื่อเทิน
สาธุ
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 สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุ
อธิษฐานแล้วก็ปักธูปนะครับปัก